อ่ะ
หมอปลาปากหมี
ถือ ข้อนี้ครับ คือปิ่นคนแรกเลยนะปิ่น เราก็ทุกคนที่มาบอกครูไม่ฟังเหตุผลเลยนะก็ ถล่มทลายตอบข้อนี้ กันหมดเลยอายุมือที่ใครตอบข้อนี้ยกมือ
รู้จัก
2 4 6 7 คน มะนาวไม่ยกอ่ะ ไปยกคนไหน ยังไม่รู้เลยข้อไหน7คนเลยนะ2 4 6 8 9 7ใน9โอ้นี่เกือบทั้งห้องอ่ะ ตอบถูกตอบข้อนี้7ใน9
ดูดิ
ข้อที่ คิดว่าง่ายบางครั้งอาจจะตายทั้งห้อง เฮ้อ
ถ้าใครจะ
ผมบอกได้เลย
หนูไม่เป็นใครหนูก็
มั่นใจไม่ถูกอ่ะ
หนูก็มั่นใจ
ไม่ค่อยมั่นใจแล้วเราครูพูดไปนี้ปั๊บ
หนูมั่นใจ
ไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
หนูมั่นใจ100%
รายจ่ายของ อันนี้คือพี่ชายได้รับเงินไปโรงเรียนวันละ50 บาทแบงค์50ของแต่ละวันในแต่ละวันเขามีรายจ่ายดังนี้วันจันทร์เนี่ยเขาจ่ายเงินไป45รับมา50เขาจ่ายไป45เขาเหลือกี่บาท เหลือ5 บาท วันจันทร์จึงเหลือน้อยที่สุด ฟังนะฟังดีๆนะ คือแท่งสูงสุดจ่ายมากสุดเหลือน้อยสุด แท่งสูงสุดจ่ายมากสุดเหลือน้อยสุด2 วันนี้จึงเป็นไง ไม่ใช่คำตอบ เพราะเป็นวันที่เหลือเงินน้อยที่สุดเขาต้องการเหลือมากที่สุด จบไหมครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนค่ะ
จบไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ
ตายทั้งห้องนะคนรอ
เปลี่ยนค่ะ
ไม่คิด
คุณทหารจะไม่ได้
ข้อสอบมันฝึกการคิดข้อนี้นะครับ
จับข้อสี่
คิดว่าง่ายตายทั้งห้อง
จับเปลี่ยนข้อสี่
นี่เนี่ยกูจะเอาคลิปนี้ไปลงใน
ผิด
เฟซบุ๊กครูครับคิดว่าง่ายตายทั้งห้อง จบเลย
จับข้อสี่
แล้วตรงนั้นจะตอบข้อไหน ต้องเป็นวันที่ใช้เงินไปน้อยที่สุดมันจะเหลือมากที่สุดนี่คือเหลืออยู่เนี่ยเหลือเนี่ย มันก็พฤหัสกับอะไร ส่งตอบข้อ4ชัดๆใช้ความคิดแต่เป็นข้อที่อีพัดตัดทิ้งเลยนะ
ตอบข้อสี่เปลี่ยนข้อแล้ว
เห็นไหม1กับ4อ่ะเห็นไหมครับ
คุณตอบข้อสี่
ตายทั้งห้องนะครับจบ